ที่ห้องประชุมอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ นายเชิดศักดิ์ชูศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ มอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการให้แก่หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอบางเสาธง โดยได้ให้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องเศรษฐกิจสังคม การสร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายภายในครัวเรือนจังหวัดสมุทรปราการเป็นเมืองที่น่าอยู่ หน่วยงานราชการเอกชน มีการบูรณาการทำงานร่วมกัน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เช่น ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องการจัดการขยะ การแก้ไขปัญหาน้ำเสีย ดูแลถนนหนทาง และปัญหาทางสังคมต่างๆ เช่น ปัญหาด้านอาชญากรรม ยาเสพติด เด็ก สตรี และคนชรา รวมถึงผู้ด้อยโอกาสที่ถูกทอดทิ้ง เพื่อให้จังหวัดสมุทรปราการเป็นเมืองน่าอยู่ตลอดไปสำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงานสนับสนุนข่าวโดย